กราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะ ก็ ขอคำชี้แนะจากหลวงตาค่ะ
เป็นไงล่ะมีอะไรบ้างไหม มีอะไรติดอยู่ในใจไหมหรือไม่มี ไม่มีก็ไม่ทุกข์นะมีอะไรบ้าง
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเจ้าค่ะ
เป็นยังไง เหมือนมันเรามันเหมือนกับไม่มีอะไรติดอยู่ในจิตแต่มันเข้าใจทำผิด เข้าใจนิพพานผิด มันเข้าใจธรรมเข้าใจนิพพานผิด รู้ไหมว่าเข้าใจธรรมเข้าใจนิพพานผิดยังไง
ยังไม่ทราบเจ้าค่ะ
ไม่ทราบ เรายึดถือเป็นอัตตาตัวตนแล้วเอาอัตตาตัวตนเอาตัวเราไปหาพระนิพพาน เราเนี่ยยึดถือ ร่างกายจิตใจรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปนามขันธ์ห้าเนี่ย แล้วยึดถือจิตเนี่ย หรือยึดถือจิตเนี่ยเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรา เป็นตัวเป็นตน แล้วก็เอาตัวเราเนี่ย ดิ้นรนแสวงหาพระนิพพาน มันก็เหมือนกับว่านิพพานเนี่ยมันเป็นสภาวะอะไรที่เราคาดหมาย ว่าเราเนี่ยจะต้องไปถึงให้ได้ไปเป็นสิ่งนั้นให้ได้ไปเอาสิ่งนั้นให้ได้ แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่ามีตัวเราเนี่ยเดินไปข้างหน้าไปหานิพพานอยู่นู่น แต่ก็ไม่รู้ตรงไหนก็ไม่รู้นิพพานอยู่ที่ไหนมองไม่เห็นฝั่ง แต่มีตัวเราอะ หาให้ควักไปทั่วหมด เข้าสำนักนั้นออกสำนักนี้เข้าสำนักนี้ออกสำนักนั้นฟังท่านนั้นฟังท่านนี้ฟังท่านโน้น เพื่อให้ตัวเราเนี่ยไปเจอพระนิพพาน แต่พระนิพพานมันอยู่ในใจเรานี่แหละ แต่เราก็เอาตัวเราไปหาพระนิพพานข้างนอก ไปหานิพพานที่อารมณ์ที่ความรู้สึกที่สร้างเอาไว้ เช่นนิพพานของเราคือโปร่งโล่งเบาสบายใจ ไม่มีความสุขไม่มีความทุกข์เดือดร้อนอะไรสบายใจอย่างเดียวอยู่ในอารมณ์สบายใจอยู่ในความว่างสบายใจไม่คิดอะไร หัวกวงโบใจกวงโบไม่คิดอะไรไม่จับอะไรลืมหมดแล้วทำเป็นแกล้งเป็นอัลไซเมอร์อะไรเงี้ยหลายคนก็สร้างนิพพานใครที่สร้างมันปลอมๆแบบนั้นน่ะแล้วก็เอาตัวเราไปหาพระนิพพาน แต่ตัวเราอะเข้าใจผิดคือนิพพานคือความว่าง แล้วเราก็พยายามขึงความว่างในใจให้มันว่างให้ได้ พยายามให้กระทบแล้วไม่สะเทือน พยายามกระทบใจแล้วพยายามรักษาใจกั้นใจไว้ขึงใจไว้ไม่ให้สะเทือนทำเป็นขึงใจเหมือนขึงผ้าสะดึงที่เขา เย็บอะไรนะ ปักผ้าที่เขาปักผ้าบนสะดึงอ่ะ เราปฏิบัติเหมือนกับขึงใจเหมือนกับขึงผ้าสะดึงให้มันตึงตอนนี้พอกระทบแล้วสะเทือนเราก็เร่งสะดึงให้มันตึงๆขึ้นอีก พอกระทบแล้วสะเทือนเราก็เร่งสะดึงให้มันตึงๆอีกโดยเราหวังว่า ต่อถ้าเราสามารถเนี่ย ทำใจของเราให้กระทบแล้วไม่สะเทือนได้เมื่อไหร่นั่นแหละ เราก็จะนิพพาน ถ้ามันเมื่อไหร่เนี่ยกระทบแล้วมีสะเทือนเราจะไม่พอใจเลย ไม่พอใจเราก็ขึงสะดึงให้มันตึงขึ้นไปอีก พอกระทบสะเทือนแล้วเราก็จะไม่พอใจแล้วเราก็จะขึงสะดึงให้มันตึงขึ้นไปอีกเพราะเราคาดหมายที่ผิดว่า ถ้าเมื่อไหร่กระทบแล้วในจิตใจเราไม่สะเทือนเลย นั่นแหละนิพพาน ใช่หรือเปล่าใช่ไม่ใช่ก็โต้เถียงได้นะอันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นปรามาสแต่หมายถึงว่าเราพูดด้วยเหตุผล ท่านอาจจะไม่เห็นในใจท่านหรือว่าท่านเห็นหรือว่าท่านรู้แล้วหรือว่าไม่รู้หรือตาจะพูดผิดอันนี้ไม่ได้เป็นการปรามาสกันแต่เป็นการที่ว่า ชี้แจงเหตุผลกันได้
ก็พอหลวงตาพูดก็เลย เริ่มเห็นแล้วค่ะตอนแรก
มันยังไง ความคิดความเห็นความคาดหมายของเราในนิพพานมันเป็นอย่างที่หลวงตาว่าไม่เลิกการปฏิบัติเรามีกรรมวิธีในการปฏิบัติ จะให้มันเป็นใจที่มัน สะอาดบริสุทธิ์ ว่างเปล่า โดยการคาดหมายเช่นนั้นไว้หรือเปล่าล่ะ หรือไม่ได้เป็นหรือเป็นยังไงพูดกันได้อันเนี้ย มันต้องเปิดใจพูดกันนะ ปฏิบัติธรรมนั้นต้องตรงไปตรงมาต้องเปิดใจพวกเราเนี่ยไม่ใช่ว่า เราพูดกันอย่างหนึ่งแต่ใจข้างในกักไว้อีกอย่างหนึ่ง เราเห็นหลายคนมาพูดกับเราเนี่ยปากกับใจไม่ตรงกัน ปากพูดอย่างหนึ่งแต่ใจกักไว้อย่างหนึ่งไม่เหมือนกันข้างในปากกับใจไม่ตรงกัน เวลาปฏิบัติ จะพ้นทุกข์ได้มันต้องปากกับใจตรงกันนะไม่มีกักมันต้องเปิดเผย จริงใจ เปิดเผยจริงใจ เป็นไงล่ะมีอะไรบ้างอะในใจ
คือก็ด้วยความสัตย์จริงตอนแรกไม่เห็นเลยเจ้าค่ะ
หลวงตาว่าเจ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะแล้วเจ้าจะรู้ตัวไม่รู้ตัวก็ไม่รู้แล้วแต่เราว่าเราเจ้าก็ไม่รู้ตัวด้วย ที่เจ้าปฏิบัติโดยคาดหมายที่ผิดๆแบบนั้นโดยทำไปโดยไม่รู้ตัว มันมีตัวเราอยากได้นิพพานไง แต่นิพพานมันคือความที่ยึดถือเป็นตัวเรา นี่มันคือตรงกันข้าม เราปฏิบัติตรงกันข้ามโดยเราไม่รู้ตัว เราอยากได้นิพพานแต่นิพพานมันขึ้นสิ้นยึดถือเป็นตัวเราแล้วก็สิ้นอยากจึงนิพพานแต่เราอะปฏิบัติ โดยการที่เราอยากได้นิพพานเราอยากได้นิพพานเราอยากได้นิพพานแต่นิพพานมันคือสิ้นอวิชชาตัณหาอุปทานคือสิ้นตัวตนสิ้นอยาก สิ้นอยากก็สิ้นตัวตน มันจึงนิพพานไม่ใช่ว่าตัวเราไม่ได้นิพพานเพราะสิ้นอยากสิ้นตัวตนสิ้นตัวตนก็สิ้นอยากมันเนี่ยคือมันก็เลยไม่มีผู้ทุกข์ภาษาสมมติเรียกว่านิพพาน นิพพานมันเป็นภาษาสมมติคือ มันสิ้นตัวตนผู้อยากหรือสิ้นอยากก็สิ้นตัวตนของผู้อยาก หรือสิ้นตัวตนมันก็ไม่มีผู้อยากหรือสิ้นอยากมันก็ไม่มีตัวตนเพราะถ้ามันอยากได้ต้องมีตัวตนที่อยาก หรือสิ้นตัวตนมันก็ไม่มีตัวตนอยากพูดอะไรก็ถูกหมดมันจะอยากสิ้นอยากหรือสิ้นตัวตน ก็สิ้นอยากมันก็สิ้นตัวตนสิ้นตัวตนมันก็สิ้นอยากสิ้นผู้อยาก นั่นแน่อันเนี้ยมันก็เลยไม่มีผู้ทุกข์ไงเพราะว่ามันสิ้นทั้งตัวตนแล้วก็สิ้นอยาก หรือจะสิ้นอยากก่อนแล้วก็สิ้นตัวตนแต่คือมันทำให้ไม่ทุกข์ภาษาสมมติว่ามันไม่มีตัวตนที่อยากมันก็เลยไม่มีผู้ทุกข์เพราะอะไรทุกข์อะไรเพราะมันไม่สมใจอยากไง เมื่อไหร่ที่เรายังอยากอยู่มันก็ไม่สมใจอยากได้หรอกถ้าเรายังอยากนิพพานข้างหน้าอยู่เนี่ยเราหาให้ตายเหอะมันไม่สมใจอยากได้หรอกก็เพราะว่า ไอ้ความเป็นตัวตนเราผู้อยากได้มันขวางนิพพานอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเรายังไม่สมใจอยากสักทีมันกลายเป็นน่ะไอ้ตัวเราผู้อยากนิพพานมันเลยขวางนิพพานมันก็ อะไรนะเส้นผมบางภูเขานิดเดียวเอง เข้าใจหรือไม่เข้าใจเนี่ยเอ้าว่าไง พูดมาออกมาที่จะได้รู้ว่าโอเคหรือไม่โอเคเนี่ยโอเคหรือไม่โอเค
มันก็เหมือนจะเข้าใจค่ะหลวงตา แต่ว่า
ที่หลวงตาพูดเนี่ยเข้าใจไหม แล้วเราปฏิบัติยังไงแล้วหลวงตาพูดเป็นยังไงล่ะ มันเข้าใจหรือไม่เข้าใจมันตรงกับใจหรือไม่ตรงกับใจหรือว่ายังไง
มันอธิบายไม่ถูก
ทำไมไม่ถูก ไม่อธิบายแล้วจะรู้ได้ไง
ก็คงเข้าใจผิดจริงๆอะค่ะ
เข้าใจผิดยังไงอยากจะรู้กันรายละเอียด
ก็มีความ คงมีความอยากแล้วก็
อยากนิพพานเนาะ มันก็เหมือนกันไม่ต้องอายหรอก ฉันอาย ไม่ต้องไปอายหรอกอยากนิพพานกันมาพูดตรงๆเลยใครก็อยากได้ทั้งนั้นแน่มันต้องอยากก่อนแล้วมันจึงรู้ไอ้ความอยากนี่แน่มันขวางนิพพานมันรู้ที่หลัง มันต้องอยากนิพพานก่อนถึงมากันนี่ไง ไม่อยากมันจะมาแล้ว ไม่ต้องอายหรอก เนาะอันเนี้ยไม่ต้องไปอึ๊บอัพอึ๊บอัพหลังไมค์หรอก พูดเปิดเผยเลยทั่วโลก ฉันอยากได้นิพพาน ไม่อยากนิพพานมาใหม่อยากนิพพานทุกคนเนี่ย แต่ขอให้รู้แล้วกันว่าสุดท้ายก็คือไอ้มีตัวเราผู้อยากนิพพานมันขวางพระนิพพานอยู่ ก็แค่นั้นเนี่ยเห็นว่าไอ้ตัวเราผู้อยากนิพพานมันความปรุงแต่งมันเป็นความปรุงแต่งก็แค่นั้นเองเห็นเป็นความปรุงแต่งไม่หลงกับมันแค่นั้นแหละ ยอมรับซะตรงๆว่าฉันอยากได้นิพพานก็แค่นั้น ยอมรับไปเลยมันก็หมดปัญหาไปเลยไม่ต้องอุบอิบอุบอิบอุบอิบ อายฉันอายเหลือเกินไม่ต้องไปอาย อะ ว่าไงเนี่ยพูดนี่ตั้งเลย น้องพูดแล้วพี่มาอ่ะ
กราบนมัสการองค์หลวงตา
ใช่หรือเปล่าอยู่กับน้องเนี่ยเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะเพราะว่าก็จะเห็นเขาค่ะแต่เราก็ไม่ค่อยเห็นเราเราเห็นแต่เขา <laughs> เราก็จะบอกเขาเวลาโมโหเขาก็จะฮึบ กั้นไว้อึ๊บ <laughs> ให้นิ่งให้นิ่งๆไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นเขาอะค่ะ ที่หลวงตาพูดก็ตรงทุกอย่างเจ้าค่ะ
แล้วเราเห็นเราไหมแต่เนี่ย
เห็นเจ้าค่ะอันนี้
ปัญหามันเราเห็นเขาแล้วแล้วก็ตรงเสียงตาพูดเลยเราเห็นเขาแล้วปัญหามาตอนนี้เราถือไม้อะมันเราเห็นเราไหมแต่เนี้ย
หนูยอมรับไม่อายเลยเจ้าค่ะหลวงตาหนูอยากนิพพานเจ้าค่ะหลวงตา <laughs> อยากตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วก็หมุนติ้ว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 อยากนิพพานอยากนิพพานเลยเจ้าค่ะหลวงตา <laughs> แต่มันอยากแล้วเดี๋ยวมันก็ดับค่ะหลวงตา ก็ยอมรับไป
ก็ เห็นความอยากตัวเราผู้อยากนิพพานตัวเราผู้อยากเป็นแค่สังขารเกิดดับ
ค่ะ
มันก็ทำนิพพานมันคือ ไอ้ก่อนที่สังขารเกิดดับมันเป็นธรรมชาติที่มันเป็นธรรมชาติที่รองรับความเกิดดับของสังขารแต่มันไม่เกิดไม่ดับไม่มีอะไรนั่นแหละคือนิพพานแต่เราไปหลงนิพพานไปหลงไอ้สังขารจะเอาสังขารไปเป็นนิพพาน
ค่ะ ไปเป็นนิพพานใช่เจ้าค่ะ
มันไม่เห็นตรงนี้
ค่ะ
ยอมรับสักหมดปัญหา
ค่ะก็สบายใจแล้วเจ้าค่ะ
ใช่ใช่
<laughs> กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะหลวงตา
กราบนมัสการองค์หลวงตาค่ะแล้วก็ แม่ชีทุกท่านและเพื่อนกัลยาณมิตรนะคะ จากคราวที่แล้วเมื่อเดือนที่แล้วอะค่ะหลวงตาให้โยมไปเหมือนว่าโยมอะไม่มีจิตมันไม่มีพลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ให้กลับไปถือรูปหลวงองค์ ครูบาอาจารย์เนี่ยให้ไปทำแล้วก็ ให้เดินให้ทำอย่างเงี้ย
รูปพระพุทธเจ้าและพระหลานที่ให้ไปเนาะเราไปอธิษฐานจิตทำพลังปานอธิษฐานจิตเนาะ
ใช่ใช่จ้ะ ให้ไปทำให้เดิน ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้าง
ก็แต่ก็ทำมาแล้วแล้วตอนนี้เขาเลยจะมาส่งว่า
ก็ดีขึ้นนะก็ดีขึ้น
ต้องทำเพิ่มขึ้นหรือว่ามันจะต้องยังไงต่อ
แล้วเราจะต้องรู้สึกตัวเองด้วยว่า เราไปทำพลังปานอธิษฐานจิตจิตมันมีความตั้งมั่นขึ้น
จะ
ไหมล่ะรู้ว่ายังไงรู้มันอ่อนแอลง
ก็ดีขึ้นดูสงบขึ้นนะเหมือนแบบ
ก็ใช่นะครับมันก็สงบขึ้นก็สงบขึ้นนั่นแหละก็ถูกต้องแล้วเรียกว่าจิตมันก็มีสมาธิมากขึ้น
นะ
จากไม่มีสมาธิก็มีสมาธิมากขึ้นจากไม่มีสติก็มีสติมากขึ้น
เจ้าค่ะ
ถ้าใจไม่สงบมันก็ไม่มีปัญญาเห็นสังขารเกิดดับ
เจ้าค่ะ ก็ไม่แต่หนูก็เหมือนคนอื่นเขานะคะอยากได้นิพพานค่ะ
อ๋อมันก็ทุกคนแต่เราจะต้องสงบซะก่อน
เจ้าค่ะ
คือสงบก็เพราะว่าไม่หลงสังขารไง
ค่ะ
ใจมันจึงสงบพอสงบแล้วมันจึงรู้ว่าไอ้ความอยากได้นิพพานมันเป็นสังขาร
ก็ไม่มีก็แค่นี้ค่ะ ค่ะ
เออ